คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีข้อสงสัยที่ว่าจริงๆแล้วลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดธรรมดากันแน่ปกติแล้วเด็กที่เป็นภูมิแพ้มักจะเป็นเด็กที่มีน้ำมูกไหลเรื้อรังค่ะคำว่าเรื้อรังหมายความว่าน่าจะเป็นมามากกว่าในระยะเป็นเดือนนะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าสังเกตดูในเด็กที่เป็นภูมิแพ้เขาอาจจะไม่ได้มีอาการทั้งวันค่ะเช่นลูกอาจจะมีน้ำมูกใสๆแต่ตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นโดยที่ในระหว่างวันดูแล้วลูกก็สบายดีและลูกไม่มีอาการอื่นๆร่วมนะคะเช่นมีไข้หรือว่าไอในเวลากลางคืนบางครั้งเราจะพบว่าในเด็กที่เป็นภูมิแพ้ลูกอาจจะมีบ่นว่าลูกแน่นจมูกหรือว่าคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าลูกมีหายใจเสียงดังค่ะโดยเฉพาะในครอบครัวนะคะที่มีประวัติภูมิแพ้ทั้งทั้งในฝ่ายที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ถ้าคุณพ่อคุณแม่พบว่าลูกมีอาการต่างๆดังนี้คุณพ่อคุณแม่ควรจะพาลูกนะคะมาพบคุณหมอเพื่อให้คุณหมอดูอาการแล้วก็ได้ตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยแยกว่าจริงๆแล้วลูกเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดนะคะ
หลักๆเนี่ยนมแม่ก็จะมีความโดดเด่นสามเรื่อง อันที่หนึ่งก็คือเด็กที่กินนมแม่จะมีสุขภาพแข็งแรง จะเห็นชัดตอนเข้าโรงเรียน ตอนที่ยังไม่ไปโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าเด็กกินนมผงก็แข็งแรงดีเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้เจอเชื้อโรค แต่ถ้ากินนมแม่เนี่ยตอนช่วงเข้าโรงเรียนเนี่ยก็จะป่วยอาจจะทั้งปีประมาณสามครั้ง แต่ถ้ากินนมผงเนี่ยก็อาจจะป่วยทุกเดือนนะคะ บางเดือนอาจจะหาหมอมากกว่าหนึ่งครั้ง เรื่องของนะการเจริญเติบโตที่เหมาะสม มีหลาย ๆ ท่านจะเข้าใจผิดคิดว่ากินนมแม่เนี่ยจะมีแต่เด็กที่ตัวเล็กอันนี้ไม่จริง เด็กจะตัวเล็กหรือตัวโตเนี่ยก็ขึ้นกับลักษณะพันธุกรรม อันที่สามก็คือเรื่องของพัฒนาการทั้งในเรื่องของระดับสติปัญญา หรือที่เรียกว่าสั้น ๆ ว่า ไอ คิว นะคะ เด็กที่กินนมแม่เนี่ยก็จะมีระดับสติปัญญามากกว่าเด็กที่กินนมผง สามถึงสิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ทางด้านความฉลาดทางอารมณ์ หรือว่าเรียกว่า อี คิว อันนี้ถ้าสมมติว่าได้กินนมแม่เนี่ยก็พบว่าลูกกับแม่เนี่ยจะมีโอกาสใกล้ชิดกันงั้นถ้าสมมติว่าเราให้นมผงเราก็จะต้องพยายามโอบกอดลูกแล้วก็อุ้มลูกบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็สามารถชดเชยกันได้